ตับหรือ liver เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากอวัยวะมหัศจรรย์อันนี้ มันมักจะยุ่งกับการจัดสรรและเก็บพลังงานไว้ให้กับร่างกายของเรา และมันช่วยกำจัดของเสียที่มีอันตรายออกจากเลือดของเราด้วย อย่างไรก็ตามตับสามารถโดนทำลายโดยการติดเชื้อโรค แอลกอฮอล์ โดนสารพิษ หรือเป็นโรคบางอย่าง เราเรียกภาวะนี้ว่าตับอักเสบ ทั่วโลกมีคนตายจากโรคของตับประมาณ สองล้านคนต่อปี เรามาสอบถามดร.สมาร์ทในเรื่องนี้กันเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาร์ทคลินิก วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับตับและตับอักเสบกัน คำถามข้อที่หนึ่ง ตับของเรามีหน้าที่อย่างไร ชีวิตของเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีตับ ตับอยู่บริเวณด้านบนของช่องท้อง มันเหมือนโรงงานขนาดใหญ่ที่เป็นที่เก็บพลังงานให้กับร่างกายของเรา และทำงานอื่นๆอีกมากมาย มันทำหน้าที่มากมายไปพร้อมๆกัน หน้าที่เหล่านี้ก็คือ หน้าที่ข้อที่หนึ่งก็คืออาหารทุกอย่างที่เรากินเข้าไปจะถูกย่อยในทางเดินอาหาร หลังจากนั้นจะถูกส่งไปที่ตับไปผ่านกระบวนการต่างๆ และถูกเก็บสะสมไว้ มันช่วยเก็บกลูโคสและไขมัน นี่เป็นสาเหตุที่เราสามารถอยู่ได้โดยไม่กินอาหารได้เป็นเวลานาน และเรามั่นใจได้เลยว่าตับของเราจะจัดสรรพลังงานให้พร้อมใช้อยู่เสมอ พลังงานเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อสมอง หัวใจ ไต และกล้ามเนื้อ และทุกๆส่วนของร่างกาย หน้าที่ที่สองร่างกายของเราจะสร้างของเสียต่างๆขึ้นมา ซึ่งอาจมาจากอาหารที่เรากินที่มาจากลำไส้ และมันช่วยทำความสะอาดเลือดของเราและกำจัดของเสียสารพิษที่มีอันตรายออกจากเลือด ทำให้ร่างกายไม่โดนทำร้ายจากสารพิษดังกล่าว ประโยชน์ข้อที่สามคือตับเป็นอวัยวะที่ฉลาดมาก มันสามารถเปลี่ยนของเสียไปเป็นน้ำสีเขียวๆที่เรียกว่าน้ำดี ที่นำไปช่วยย่อยอาหาร โดยน้ำดีจะถูกส่งเข้าไปในลำไส้เล็ก น้ำดีส่วนเกินจะถูกเอาไปเก็บไว้ในถุงน้ำดี และจะค่อยๆปล่อยออกมาเมื่อเวลาเรากินอาหาร หน้าที่ข้อที่สี่ก็คือการสร้างสารช่วยในการแข็งตัวของเลือดและควบคุมการสร้างเกล็ดเลือด ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญในการทำให้เลือดหยุดเวลาเรามีบาดแผลต่างๆ ทำให้แผลหายในทุกๆการบาดเจ็บ ในทุกๆหน้าที่เหล่านี้ของตับต้องการพลังงานและออกซิเจน ตับรับพลังงานมาจากทางเดินอาหารและรับออกซิเจนมาจากเลือดที่มาจากหัวใจ คนจะแข็งแรงได้ถ้ามีตับที่แข็งแรงและสมบูรณ์ คำถามข้อที่สอง อะไรคือตับอักเสบและอะไรเป็นสาเหตุของมัน ตับสามารถถูกทำลายและทำให้เกิดการอักเสบหรือ inflammation สิ่งนี้เรียกว่า hepatitis หรือตับอักเสบ มีหลายๆสิ่งที่ทำร้ายตับได้เช่น การติดเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งไวรัสบางชนิด เช่นไวรัสตับอักเสบ มีไวรัสตับอักเสบ ห้า ชนิด คือไวรัสตับ A B C ดี อี ไวรัสพวกนี้พบได้มากทั่วโลก อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่พบบ่อยของตับอักเสบคือการดื่มแอลกอฮอล์ มันอาจก่อให้เกิดตับอักเสบเฉียบพลันหรือตับอักเสบเรื้อรังที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ ยาบางชนิดก็สามารถทำร้ายตับได้ โรคบางอย่างก็ทำร้ายตับได้แต่พบน้อยเช่นโรคตับอักเสบที่เกิดจากโรคออโตอิมมูนหรือโรคภูมิตัวเองทำร้ายตัวเอง ซึ่งโรคนี้ภูมิต้านทานของตัวเราเองจะทำลายตับของเราเอง อีกโรคที่พบบ่อยก็คือโรคที่ไขมันส่วนเกินไปพอกสะสมในเนื้อตับ และทำลายตับแบบช้าๆไปเรื่อยๆ โรคนี้เรียกว่าโรคไขมันพอกตับ มันเกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเราไม่สามารถจัดการกับกลูโคสและอินซูลินได้อย่างเหมาะสม เช่นคนไข้น้ำหนักเกินเบาหวาน ความดันไขมันในเส้นเลือด และสุดท้ายถ้าตับไม่สามารถได้รับออกซิเจนและเลือดมาเลี้ยงที่เพียงพอมันก็สามารถเกิดตับอักเสบได้ อาการของตับอักเสบก็คือคลื่นไส้ อ่อนเพลีย ปวดท้อง โดยเฉพาะด้านบนของช่องท้อง อาจจะมีอาการตาเหลืองหรือมีผิวหนังตามร่างกายเหลืองเรียกว่าดีซ่าน ภาวะนี้เกิดจากบิลิรูบินที่เป็นส่วนประกอบของน้ำดี ไม่สามารถถูกกำจัดได้โดยตับจึงทำให้มีเหลือตกค้างมากในเลือด และอาจจะมีอาการคันได้ด้วย อาการอื่นๆของตับอักเสบขึ้นอยู่กับว่าตับนั้นอักเสบมากแค่ไหนในรายที่เป็นรุนแรงอาจจะถึงขั้นตับวาย ซึ่งก่อให้เกิดอาการง่วงซึมหรือสับสน ซึ่งเกิดจากของเสียเกินในเลือดเพราะตับกำจัดมันไม่ได้ หรืออาจจะมีปัญหาการมีเลือดออกง่ายเพราะเกิดจากความผิดปกติของสารช่วยการแข็งตัวของเลือด ถ้าการจัดสรรพลังงานของร่างกายไม่เหมาะสมกลูโคสในเลือดอาจต่ำมาก ซึ่งเป็นอันตรายบางครั้งการโดนทำลายของตับอย่างรุนแรงมากอาจจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและอาจถึงขั้นตายได้ การดำเนินโรคของตับในแต่ละคนแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับสาเหตุของการอักเสบนั้นๆ ความรุนแรงของการโดนทำลายของตับ และการได้รับการรักษาหรือไม่
ตับอักเสบที่ไม่รุนแรงสามารถดีขึ้นได้จากการรักษาและเวลาที่ผ่านไป และตับสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติเมื่อฟื้นตัว โรคบางโรคก่อให้เกิดการทำลายตับอย่างช้าๆเป็นเดือนเป็นปี และผู้ป่วยไม่รู้ตัวอยู่เป็นเวลานาน และกว่าจะรู้ตัวตับก็เสียหายไปอย่างถาวรและเป็นแผลเป็น เราเรียกภาวะนี้ว่าตับแข็ง ท่านสามารถเรียนรู้เรื่องตับแข็งได้อย่างละเอียดในวิดีโอเรื่องไวรัสตับอักเสบซี คำถามข้อที่สามเราจะวินิจฉัยโรคตับอักเสบได้อย่างไร หนทางแรกในการวินิจฉัยโรคตับอักเสบคือวินิจฉัยจากอาการที่ผู้ป่วยเล่าอย่างละเอียด แต่อย่างไรก็ตามมีหลายๆโรคที่มีอาการคลื่นไส้และปวดท้องเหมือนกับโรคตับอักเสบ ทำให้วินิจฉัยได้ไม่แน่นอน การวินิจฉัยที่แน่นอนมากขึ้นคือการวินิจฉัยจากการตรวจเลือดหาการทำงานของตับเรียกว่า liver function test บ่อยครั้งการตรวจด้วยอัลตราซาวด์ตับก็มีความจำเป็น ควรไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาทันทีที่เรามีอาการที่บ่งชี้ว่าอาจมีภาวะตับอักเสบ ไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี เป็นโรคที่พบมากทั่วโลก รายละเอียดและการรักษาไวรัสตับอักเสบ A และ C ติดตามได้ในวิดีโอถัดๆไปครับ ขอขอบคุณที่ติดตามวิดีโอของเรา ความจริงที่แสนมหัศจรรย์ คุณรู้หรือไม่ว่าเรามีเลือดในตัวทั้งหมด ห้า ลิตร และมันโดนตับทำความสะอาดล้างพิษประมาณ สี่ร้อย ครั้งต่อวัน และตับมีหน้าที่ถึง สามร้อย อย่างในเวลาเดียวกัน มันถึงเป็นอวัยวะที่ยุ่งมากตลอดเวลา โปรดดูแลตับของท่านให้ดี หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ ยาและการติดเชื้อ ผมหวังว่าคุณคงได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก Doctor Smart Team และใกล้หมอโพลีคลินิก แอดบัวทองเคหะ ขอให้ทุกๆท่านมีตับที่แข็งแรง สวัสดีครับ